สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลวันนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่16 กันยายน 2566 พี่น้องบรรยากาศตะเสาพี่น้องมีฝ่าฝนจักน้อยพี่น้องเนาะฝ่าฝนลงมานิดนึงพี่น้องเบิงบรรยากาศพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกเฮาเป็นไล่โตไปเนาะพี่น้องเนาะเปิดราคาผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นพี่น้องการถ่ายทำบ้านสมหวังชาแนลก็ อาจจะบ่ละเอียดปานใดก็โทรมาต่อรองโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง สมหวังชาแนลถ่ายทำ แบบไลฟ์บ่แม่นไลฟ์สดพี่น้องแต่ว่าลงคลิปสด บ่มีการตัดต่อเนาะพี่น้องเนาะก็เอาทุกสายสายเนื้อสายขุน สายควายเลี้ยงสายควายงามมีเบิดทุกสายเลยพี่น้องเนาะก็ฝากกับพ่อแม่พี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ยพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้สิได้พาพี่พาน้องออกชมควายงามๆไปไล่โตไปอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะ กำลังเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ฝนตก ในห้อยหรืองัวควายเข้ามาก็บ่หลายปานใดบ่แน่นคือทุกมื้อปานใดพี่น้องแต่ว่าก็มีพอให้เบิ่งพอให้ชมพี่น้องมีพอให้ชมอยู่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไป <laughs> ทางนี้จะเป็นสายเหนือเป็นส่วนใหญ่พี่น้องทางเป็นสายเหนือส่วนใหญ่อ่ะสิพาย่างไป โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน ได้สายเหนือมา โอ้ยสุดยอดใส่ก่อน
สายเนื้อก็บ่ได้ขาย
บ่ท่านได้ขาย มีแต่แม่มีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้องผู้ทั้งสองบ่นี่
ค่าน้อยๆ
ผู้ทั้งสองบ่
ครับ
โอ้ผู้ทั้งสองป้าโทษเพิ่นได้มามีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวละ30,000
ตัวละเท่าใดก่อนนี่
ให้30,000กับ40,000บ่ยังดอก
ตัวนี้เท่าไหร่
30,000กว่าครับ
30,000เท่าไหร่
34,000
34,000ตัวนั้น
50,000กว่าครับ
50,000กว่าโอ้ยพี่น้องพ่อพันธุ์ของผู้ใหญ่บ้าน มาเบิ่งถ่ายมันพี่น้อง ขออนุญาตเด้อผู้ใหญ่บ้านโอ้ยเบิ่งวงเขาพี่น้อง วงเขา ถ่ายเพิ่น 50,000 30,000พี่น้องผู้ใดเปิด มาเปิดชีพกับพ่อพันธุ์เอาเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ก็ได้พี่น้องหรือจะเอาไปสายเหนือไปคุ้นก็ได้ มันใหญ่พี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้ตัวบักใหญ่พี่น้องของผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยบ้านโคกจานตะการพืชผลอุบลราชธานีเพิ่นได้มา2ตัวบักใหญ่ อ่ะ มาเบิ่งพี่น้องห้อยเวียดกำลังเบิ่ง <laughs> สนใจ อ้าวเพิ่นกำลังต่อรอง ห้อยเวียดกำลังต่อรอง <laughs> เท่าไดกะว่า
ว่าแล้วพี่พ่อเก่าพันบ่ได้ซื้อก็ดอกมื้อนี้เศร้าซะ
<laughs>
2,500สั่นว่าแม่นมาอีก ให้น้อยลงเรื่อยเว้ย มันสิได้ขายกันจังเทื่อก็สิเว้าไป มองขายเลยจ้ะบาทป้า ขายดอก30,000บ่ขาย 30,000ขายบ่ บ่
<laughs>
ตัวละขายบ่ 4,000 เอา300กำไร1,300
ห้อยเวียดเพิ่นให้บ่ <laughs> ตัวนี้ใหญ่แห้งเพิ่นว่าใหญ่แห้งอีหลี
กูปานใดอย่างนี้ กูก็มึงไปสิตัวกินกูกัน
ระวังเพิ่นฉีดสีก่อนเด้อ <laughs> สีเร็วโลดเด้สีนี่ปั๊บโลดเด้พยาบาลท่านบ่ <laughs> เอาฝากเบอร์โทรพยาบาลก่อนเนี่ย
087
087
875
875
2166
2166ควายบักใหญ่ทั้งสองตัว3เท่าใดก่อนนั้น
34,000
3 4 5 5 2เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับพยาบาลหนุ่ยเพิ่นได้เอ้าขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผมให้ฟ้าวๆเพิ่นว่า สวัสดีครับขออนุญาต แม่นี่คันอาบน้ำมานี่สุดยอดเลยเด้นี่มันตนโตดีดีแต่ว่าเพิ่นบ่อาบน้ำให้มัน <laughs> มันขี้คร้านอาบน้ำ ฝนตกหน้าฝนเอาตากฝนเอาเพิ่นว่า <laughs> เบิ่งแข้งขาหน้าตา โตยาวอาลาดพี่น้องตนโตดีดี สูง130เท่าใด135ความสูงแต่ว่าตนโตดีพี่น้องพ่วงหางงามงามพี่น้อง ยาวอาลาดตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนอ่องข้อเบิ่งพี่น้องแข้งขา หน้าตาสุดยอดเปิดเท่าใดบัดนี้36บ่ท้องเด้เนาะ36ในราคาหัวตาเด็น้องหนึ่งเพิ่นว่าพร้อมผสมอยู่36เพิ่นเปิดไว้แต่ว่าต้นโตดีดีพี่น้องต้นโตดีอีหลี36เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไสฮึ ศรีสะเกษเนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ 099 506 8373แม่สาวบักใหญ่พี่น้องต้นโตดีดี36เพิ่นเปิดไว้เพราะต่อรองของเพิ่นพี่น้องงามเบิ่งเต็มโตพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม ตัวนี้แม่แยกลูกบ่หรือแม่สาวคือกันลูกโอ้ตัวนี้กับแม่สาวพี่น้อง แม่สาวเบิ่งวงเขาอันนาบ่ล่างคือกัน <laughs> หน้าฝนเพิ่นว่าเอามาตากฝนเอาเพิ่นว่าอุ้ยเบิ่งต้นโตพี่น้องสูง130เท่าไหร่130กว่าได้อยู่130เท่าใดเนาะ ประมาณพ่วงหางงามคือกันพี่น้องพ่วงหางก็งามเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเต็มโตเอายาวอาลาดแม่นี่คือกันพร้อมผสมคือกันเพิ่นเปิดเท่าใดแม่นี่
ตัวนี้เปิด26ครับ
ห่วย26เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อู้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องต้นโตดี สูงคือกันใหญ่คือกัน26เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง26เพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากเมืองจันทร์ศรีเกษครับ
ศรีสะเกษนำกันโอ้เพิ่นมาจากศรีสะเกษนำกันควายถูกเด้พี่น้อง26แม่นบ่โอ้ยพี่น้องราคา เบิ่งต้นโตพี่น้องบ่น้อยบักใหญ่สูง135ผมว่าได้ประมาณ โอ้โอเคเลยมาคือถูกแต่บาทนี่ต่อรองเอาต่อรองได้อีกอยู่บ่
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีกคนว่าปาดโธ่เอาฝากเบอร์โทรหน่อยลูก
088ครับ
088
348ครับ
348
4223
4223แม่สาวบักใหญ่พร้อมผสม26ราคาพี่น้อง อุ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเบิ่งได้ทางเดียวทางนั้นมันเบียดอยู่ <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อ ครับผมอ่ะยังต่อพี่น้องไปอีกสายหนึ่งพี่น้องไปอีกทางหนึ่งอีกโซนหนึ่งทางผุนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายพี่น้อง คึกคักพอสมควรพี่น้องคึกคักพอสมควรบรรยากาศมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง อ่ะผ้าลุยโคนผ้าลุยขี้ตมพี่น้อง อ่ะไปข้ามไปอีกโซนหนึ่งพี่น้อง อ่ะมาโซนทางพี่มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่พี่น้องเพิ่นสิอนุญาตบ่ ขออนุญาตครับ มาเบิ่งแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องสีดอกเหล้าชัดเจนหน้าหมอท้องอ่องข้อปูด อ่องข้อสามอ่องพี่น้องเบิ่งว่าผ้าเพิ่นขาเพิ่นหนึ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยได้ เบิดเลยพี่น้องเบิ่งเอา สูงเท่าไหร่เหรอ30เท่าไหร่130บวกอ๋อ130บวกเบิ่งถ่ายงามพี่น้องควายตัวนี้ถ่ายงาม ยกดีโอ้เบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องบักพร้าวเพิ่นสวยล่ะตัวนี้เขาเอิ้นว่าควายสวยพี่น้องสวยสวยงามแม่สาวหน่อยงามๆ เปิดเท่าไหร่ครับ
37,000
37,000 37เพิ่นเปิดไว้โอ้หางงามพี่น้องควายหางงาม
ว่าเป็นเขาว่าเป็นลูกบัก500,000
โอ้เขาว่า1,500,000ลูกสาวสาย1,500,000เพิ่นว่าแต่ว่าต้นโตดีงามดี สูงดีโอเคเลยเปิดไว้
37
37เพิ่นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
065
065
376
376
5824
5824แม่สาวหน่อยงามสาย1,500,000เพิ่นว่าแต่ว่างามอีหลีของเพิ่นพี่น้อง37ต่อรองได้อีกจังหน่อยเพิ่นว่าเนาะเอ้าขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากวันสมหวังชุดชาแนลน้ำเนเด้อโอเคครับผม สวัสดีลูก ผู้หรือแม่ ว้ย แม่สาวหน่อยโอ้ยสุดสวยพี่น้องมื้อนี้สีมาคือโพดแต่พี่น้อง สีงาม เสมอกัน แกงหางวิดๆเพิ่นหิวนมบ่นี่ <laughs> บ่แม่นผากคุยเย้าตัวหลังโอ้เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง เบิ่งแข้งขาตนโต สวยสวยพี่น้องควายสวย สายใดหูเพิ่นบ่พอเพิ่น บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้พอแต่ว่าพอดังแน่นอนพอหลอดแน่นอนมันงามพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตหน้าเพิ่น สวยกระบาลใหญ่วงเขาดีพี่น้องเบิ่งแข้งขา น้อยๆยังสิเปิดเท่าไหร่ลูก 30,000เด้พี่น้อง 30,000เด้พี่น้องนี่ โอ้ยราคาพอต่อรองพี่น้องมันงามควายงาม 30,000เพิ่นมาจากไสลูก สารคามเนาะมาจากสารคามเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยลูก 062 092
1 7 0 1 7
เอาไหม
062
062
บ่เอาไม่ผมไปบ่ครับ
เอาไหมเอาไหม
062
062
017
017
8837ครับ
8837เพิ่นได้มาแม่สาวหน่อยๆ 30,000ถ้วนเพิ่นเปิดไว้งามได้พี่น้องบ่ธรรมดาผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้พี่น้องโทรเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้บ้านสมหวังชาแนลปล่อยคลิปออกไปฟ้าวโทรเด้อพี่น้องเด้อมันงามเอาไปเข้าข้อเข้าค่ายสบายเลยเนาะลูกเนาะเพิ่นมาจากสารคามเนาะจากสารคามพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาเด้อ ฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อ เพิ่นกำลังต่อรองกันทางนี้พี่น้อง
ให้เท่าไหร่สนะ ก็สิรอดให้อยู่
เบิ่งบรรยากาศป้าดมาเบิ่งควายงามทางเพิ่นกำลังเบิ่งควายงามพี่น้อง
ไปใส่หำไปหาพ่อใหญ่
โอ้ย
จอยไปเฮ็ดใบเนี่ยไป
ควายผู้ใดมาเบิ่งของเพิ่นพี่น้อง
บ่มีเขาบ่เฮ็ดใบให้
โอ้ยควายงามทางพี่น้อง
เขาบ่มีกูไปเฮ็ดแล้วเขาบ่เฮ็ดให้
เพิ่นบ่ลงขี้ดินบ่มาคืองามเด้ <laughs> โอ้ยเบิ่งควายงามพี่น้องสองตัว สีสัน เพิ่นบ่เกลือขี้ตมจักเทื่อ สีสันดีครับพี่น้องป้าโธ่ เพิ่นเลี้ยงจังไดมาคือสีดีแท้เนาะ <laughs> ปักผู้น้อยทั้งสองโอ้ยงามครับพี่น้อง ขออนุญาตครับ โอ้ยสายใดเฮ้อครับนี่ บิ๊กเบิร์ด ใส่ลูกบิ๊กเบิร์ดพี่น้องโอ้ยงามอีหลีตนโตเพิ่นเลี้ยงจังไดเบิ่งแข้งขาพี่น้องหางเพิ่นก้นเพิ่นป้าดพี่น้องควายงามสุดหล่อในสนามมื้อนี้พี่น้องสุดหล่อ วงเขาสุดยอดวงเขาเนาะมาเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องวงเขาเปิดกว้างหน้าหมอท้องชัดเจน สูงเท่าไหร่ครับนี่ สูงประมาณเท่าไหร่134โอ้ยงามอีหลีเด้พี่น้อง สุดหล่อในสนามมื้อนี้พี่น้องงาม ลูกบิ๊กเบิร์ดเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปไว้85,000ครับ
85เพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นข้อพ่อค่ายสบายเด้พี่น้อง เอาไปเป็นพ่อพันธุ์สุดยอดเลยพี่น้อง85เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด บ่แม่นธรรมดา ควายงามพี่น้องนี่สุดหล่อเบิ่งเต็มโตให้งามพี่น้องยืนดี สายประกวดได้พี่น้องมันงามเบิ่งวงเขาพี่น้องเบิ่งวงเขาหน้าเพิ่นโอ้สุดยอดสุดยอด85บ่85เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง บิ๊กเบิร์ดสายเพิ่นเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัด ใส่ โอ้ฝากเบอร์โทรนะครับ
093 ครับ
093
1832
1832
960
960สุดยอดพี่น้อง พ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์แข้งขาตนโต อุ้ยพี่น้อง บ่ธรรมดา สายบิ๊กเบิร์ดสุดยอดสุดยอด อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะยังต่อพี่น้องมาทาง
ครับเจ้าของรถทะเบียน95มหาสารคาม ไอ้คันนึงครับ
ขออนุญาตครับ แม่ลูกกันอยู่บ่นี่ แม่ลูกกันโอ้ยลูกเพิ่นพี่น้องลูกสมังงามลูกแม่บ่ฮือ โอ้ลูกผู้เบิ่งลูกเพิ่น ลูกเก้าเจริญโอ้เดี๋ยวสิไปเบิ่งทั้งกวนเพิ่นตะวันหนารอล่ะพี่น้องลางามแข้งขาดีคักเนาะลูกชายเพิ่น นี่แม่เพิ่นพี่น้องวงเขาใหญ่เขาใหญ่แม่เพิ่นสูง130เท่าใดฮือ แม่เพิ่นไหม140เพิ่นว่าแม่เพิ่นโตยาวพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่น อ่องข้อชัดเจนทับเพชรลำโขงไว้โอ้ใส่กับเพชรลำโขงไว้พี่น้อง ใส่กับเพชรลำโขงไว้ยาวหวาลาดพี่น้อง ในท้องเพิ่นเพชรลำโขง โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งลูกชายนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้อง ลูกชายอีหยังก่อนล่ะฮึก้าวเจริญ ก้าวเจริญพี่น้องลูกชายก้าวเจริญ โอ้เปิดไว้15 150,000ราคาซื้อ2ได้3ในท้องเพิ่นเพชรลำโขงแม่นี่จะให้ลูกเบิ่งผลงานพี่น้องพุ่นเดี๋ยวไปว่าท่านใดอยู่เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งลูกชายเพิ่นอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอา ก้นเพิ่นมาเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้อง ลูกชายบ่ธรรมดาเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งลูกชายเพิ่น นี่ลูกชายเพิ่น ลูกชายเก่าเจริญลูกชายเพิ่นพี่น้องใหญ่งามรอเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายได้เลยพี่น้อง สายเพชรลำโขงพี่น้องตัวนี้ สุดยอดสุดยอด นี่แม่เพิ่น ใส่เพชรลำโขงอันนี้เก่าเจริญ เพชรลำโขงในทองเพิ่น15เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง150,000 150,000เนาะเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่เพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากเชียงขวัญ
เชียงขวัญร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัน
063
063
009
409
009
009
6277
6277แม่ลูกลูกผู้แต่ว่าลูกสุดยอดเก่าเจริญพี่น้อง สายเก่าเจริญแต่ว่าแม่เพิ่นใส่เพชรลำโขงไว้การจ่ายลูกว่าต้องห่วงเบิ่งตาลูกเพิ่นก็ได้พี่น้อง15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ ห้อยเขียวเคียงขวัญเนาะ ห้อยเขียวเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาโทรเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้เอ้า
แก้วฟ้า
โอ้ ลูกแก้วฟ้า ลูกแก้วฟ้าบ่นี่
ครับ
ป้าดพี่น้องลูกไส้แก้วฟ้าลูกไส้เด้เนาะ
ครับ
ลูกไส้ลูกไส้เด้พี่น้องนี่ ต้นโต สุดยอด โอ้ยพี่น้อง สายเผือกเอาไปเป็นพอคอกพอข่ายพอพันสายเผือกได้สบายลูกแก้วฟ้าแก้วฟ้าพอดังเนาะ สุดยอดเปิดเท่าใดตัวนี้
45,000
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้ โอ้ยพ่อเขียวเจียงขวัญเพิ่นได้มาสายพ่อพันอัน
เบอร์เดียวกันนี่แหละ
ให้เบิ่งกันให้เบิ่งทั้งข้างมันกันนะ เบิ่งพี่น้อง มันไปทั้งหลังบ่ได้โอ้ยงามพี่น้องโอ้ย45เนาะโอ้ยราคา45พี่น้องสายเผือกพอพัน
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าได้พี่น้อง เบอร์เดียวกันเนาะเอาทบทวนเบอร์ก็ได้ ทบทวนเบอร์
063
063
009
009
6277
6277ลูกเก้าเจริญ ในท้องเพชรลำโขงแม่พันธุ์ตัวนี้150,000ตัวนี้45เลือกซื้อได้เลยเลือกเอาไปทั้งชุด ต่อใส่กันแห้งถือเนาะพ่อเขียวเชียงขวัญขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำในเด้อโอ้งามของเพิ่นพี่น้องทั้งสองสายสายเขียวสายเขียวแปลว่าสายเผือกกับสายดำงามงามของเพิ่น อ่ะขอบคุณหลายๆเอามาเบิ่งทางพี่น้อง นี่ตำงามพี่น้อง เพิ่นเสียอนุญาตพอพี่น้อง ขออนุญาตครับ แม่สาวทั้งสองบ่ฮือโอ้ตัวนี้ก็สาวอุ้ยตัวนี้ก็สาวตัวนี้ก็สาวพี่น้องเบิ่งหน้าตาห้อยประวิตรกำลังมาสนใจ งามทั้งสองตัวพี่น้องเบิ่งหน้าไว้ซะก่อนพี่น้องหน้าหมอทองทั้งสองพี่น้อง สุดยอด อุ้ยสุดยอด
40,000นี่ ตัวนี้40,000นี่
<laughs> เบิ่งแข้งขาต้นโต ว่าเป็นควายผู้แต่ว่าควายแม่เนาะอุ้ยต้นโตเพิ่นคือโพดแต่สายหยังก็ฮือ เบิ่มพันล้านพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านขาแข็งดีเบิ่งทั้งหน้าก่อนอ่องข้อชัดเจนบักพร้าวดีโอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำหน้าหมอทองต้นโตดีคักพี่น้อง อ๋อพึ่งสนเข้า เบิ่งตาหน้าก็สุดยอดเลยพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งทั้งหลังให้เพิ่นเอาเบิ่งราคาก่อนตัวนี้เปิดไว้
เปิดไป50,000ครับ
50,000ตัวนี้
ตัวนี้40,000
40,000เอ้า นี่ แม่ดินี่พี่น้อง แต่ว่างามเนาะต้นโตดีคือกันใน40,000นี่พี่น้องแม่บักใหญ่นี่ ใหญ่นี่พี่น้องแม่สาวใหญ่ได้ตัวนี้แม่สาวใหญ่เบิ่งทายเพิ่น 40,000นี่พี่น้องตัวนี้40,000ท้ายดีนมดี ต้นโตดี40,000แต่ว่าตัวนี้ลูกมีพอ 50,000งามต้นโตดีแม่สาวที่พี่น้องตัวนี้แม่สาวหน่อย50,000 บาทตัวนี้40,000 บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอเบอร์โทรเพิ่นบาทนี่ อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบาทนี้
082ครับ
082
1522
1522 606ทบทวน5อ่ะ4เนาะตัวนี้4ตัวนี้5โอ้ยพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดโทรมาต่อรอง ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้จะต่อใส่กันแห่งถึกเนาะแต่ว่าตัวนี้แม่พันธุ์สบายเลยงามโอเคครับ เนาะมันสิไปกลัวกันเบิ่งต้นโตแล้วเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ขออนุญาตครับ มาเบิ่งพ่อพันธุ์พี่น้องต้นโตผู้สายใดคือครับนี่ สายเบิ่มพันล้านพี่น้องอุ้ยแข้งขาต้นโตสีสันหน้าตาว่องเขา สาย เบิ่มพันล้านพ่อพันธุ์นี่พี่น้องพ่อพันธุ์อย่างเดียวตัวนี้เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อข่ายสบายเลยเบิ่งถ่ายเพิ่นก้นเพิ่นพี่น้อง อุ้ยงามพี่น้องสีสันสุดยอดเลย ถ่ายงามยืนดีพี่น้องสูงเท่าไหร่ฮะ
สูง133
133บวก134ความสูงเพิ่นพี่น้องงาม ใหญ่ อนาคตสดใสอนาคตพ่อพันธุ์อย่างเดียวเลยเบิ่มพันล้านเนาะสายเพิ่นเนาะ เปิดเท่าไหร่บาทนี่
เปิดไป49จ้ะ
เท่าไหร่ก็49ได้พี่น้องนี่ 49,000ได้พี่น้องสายพ่อพันธุ์นี่สุดยอดสุดยอดเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ
087
087
2241
2241
004จ้ะ
004เพิ่นมาจากไส
โพชัยค่ะ
โพชัยร้อยเอ็ดเนาะ49ราคาพ่อพันธุ์ สายเบิ่มพันล้านงามของเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอด ฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำเด้อครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะ มาปิดคลิปกับแม่สาวด้วยเนาะครับเนาะ ห้วยท้องแล้วพี่น้องป้าโท มาเบิ่งหน้าควายท้องพี่น้องป้าดว่าแม่นแม่สาวหน่อยท้องแล้วได้พี่น้องนี่หน้าหมอท้องชัดเจน3 เดือนแล้วเบิ่งอ่องข้อพี่น้องบักพร้าวแข้งขามาปิดคลิปกับแม่สาวท้องแรกงามๆพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งเขาเพิ่นเนาะว่าแม่นสาวหน่อยท้องแล้วได้พี่น้องนี่สูงเท่าใดบาดนี่ลูก135บู135บวกเนาะเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง135บวกเบิ่งเต็มโตพี่น้อง แม่สาวท้องแรก ยังหน่อยๆอยู่แต่ว่าต้นโตที่ดีพี่น้องซ่องได้3 เดือนแล้วประกันท้องเพิ่นว่า งามของเพิ่นถ่ายเพิ่นพี่น้อง ถ่ายงามพี่น้องอุ้ยเบิ่งพี่น้องต้นโตดีอีหลี สุดยอดสุดยอดงามเนาะ อุ้ยสีดอกเหล้าชัดเจนงามดีพี่น้อง สวยสวยท้องแรกอยู่ เฮ้ยมันคือท้องไว้ทีล่ะ <laughs> แสดงว่าใจลูกดีเนาะสุดยอดเลยสายพันธุ์ดีเปิดบานนี่
ผู้จักของว่ามันสิลนขึ้น เปิดไป55,000ครับ
55ดิพี่น้องนี่ ควายงามนี่55ดิพี่น้องราคาต่อรองได้อีกจังหน่อยเนาะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้เพิ่นว่า
ราคานี่ส่งให้
ส่งอีกขั้นใดราคากัน อ้าวฝากเบอร์โทรลูกบัน
094
094
279
279
4718
4718แม่สาวทองแรกสาวงามพร้อมได้บ่ธรรมดาพี่น้อง55บ่
55ครับ
55เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าส่งฟรีคันใดราคากันสุดยอดสุดยอดอ่ะปิดชิปกับควายงามตัวนี้ละอ่ะ
ครับ
ฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำในลูกเด้อ
ครับ
มันๆครับผม ถามเบอร์โทรเหรอเด้เนาะ
ครับผม
โอ้ได้ละอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรร้อยเอ็ดก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกตัวแต่ก็ได้หลายพอสมควรพอให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคางัวราคาควายของอยู่คอกอยู่ฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะกะผู้ใดสนใจตัวใดก็ให้ต่อรองนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดกับเพิ่นได้นะครับผมก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมสอบถามกันดีๆพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลก็เป็นสื่อกลางถ่ายทำให้เบิ่งรายละเอียดอาจจะบ่ชัดเจนอาจจะบ่ปานใดก็สอบถามเพิ่มเติมเอาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ้านสมหวังชาแนลฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อไปพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ